โอเค ก็ไฮโยโยสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้กับ nicezki กับการ live stream วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 เดือนธันวาคมปี 2568 แล้ว ใช่แล้วก็นะ ยังไงใครยังไม่ได้ใช้โค้ดของเมื่อวานอย่าลืมใช้โค้ดนี้ด้วยนะ มันเป็นโค้ดที่
これで白は赤に染まった。
น่าจะให้คุโระเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ใช้กันด้วย หรือไม่ก็ ยังไงก็ตามนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็ อาจจะไม่เยอะเท่า แต่ก็คิดว่าก็ใกล้ถึงช่วงที่กาชาจะมาแล้ว หมายถึงกาชาในเว็บเราเนาะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะรู้สักทีนึงว่าคุโระเนี่ย มันเอาไว้ใช้ทำอะไร เพราะจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราจะเปิดกาชา มันจะไม่ได้ใช้คุโระเปิด แต่มันจะใช้กาชาโทเค็นเปิด ก็น่าจะพอเดาได้อยู่บ้างว่ามัน
ついてこられますか？
จะกลายเป็นกาชาโทเค็นได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าพยายามเก็บหรือไม่ก็ไปตามดูในไลฟ์ก่อนๆได้ ก็สำหรับ ส่วนของ ตัวอะไรนะ ที่เป็น การ์ดตอน ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็ได้ เรียบร้อยในเรื่องของจำนวนการ์ดแล้วก็ตัวการ์ดเองแล้วด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็ น่าจะได้เห็นกันในวันพรุ่งนี้เนาะยังไงก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีแบบว่าแบบ information เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ก็โอเค ยังไงก็วันนี้ก็อยู่กับ Wuthering Waves กับ Live Stream Daily December ในวันที่ 23 กันแล้ว ก็ วันนี้อยู่กับ Wuthering Waves เช่นเคย มันกลายเป็น Daily Wuthering Waves ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่า patch 3.0 กำลังจะมา และแน่นอนสิ่งที่คนไทยรอคอยก็คือภาษาไทยนั่นเอง โอ้เขาเห็น โฆษณาเต็มไปหมดเลยนะในแถวกรุงเทพหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ว้าวเขาแบบเขากะมาจริงคุโระบอกของจริง คืองบลงทุนน่าจะเยอะพอสมควรกับคนไทยเนาะเพราะงั้นก็ยังไงก็ฝากคนไทยเราช่วยสนับสนุน ซึ่งเชื่อว่าสนับสนุนกันอยู่แล้วแหละ โดยเฉพาะเรื่องของกาชาตู้ใหม่ๆ แต่ละตู้นี่ก็คือ จะไม่สนับสนุนได้ยังไงอ่ะ ก็ดูแต่ละตู้อ่ะ ดูดิ ก็นะ เอาเป็นว่า นั่นแหละ ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็มา เก็บตกท้าย patch ก็คงดูเรื่อง quest เรื่องอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็คงไม่สามารถที่จะ เคลียร์ quest อื่นๆได้นอกเหนือจากนั้นแหละ อย่างเงี้ยเคลียร์ไม่ได้ แต่มันเป็น quest permanent เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ห่วงอะไรมาก อันนี้เคลียร์ไม่ทันอยู่แล้ว ช่างมันละกัน ส่วนอันนี้ก็ โอ้ลืมเคลม <laughs> อันนี้ เหลือ2 ชั่วโมง Tactical Hologram เหรอ ไปลองไหมก็คงได้มั้ง เพราะว่า quest รายวันไม่น่าจะอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าคือยังไงดีอะ มันจุดมันหมดแล้ว ไออะไรนะ ตัว ไอพอดแคสต์เนาะ เวลเต็มแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ห่วงอะไรมากตรงนี้ แต่สิ่งที่เราห่วงก็คงจะเป็นเรื่องของที่ เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยนี้ หรือมันคือนี้ อ๋อคุยอันนี้ กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง โอ้ที่นี่แจ่มแจ๋วไปเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า terminal ทำไงดี ไม่ควรจะบอกเขานะ หรืออะไรอย่างนี้ โอเค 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 ไงต่อ อ่ะเรียบร้อยแล้วเหรอ ฮะ เอ๊ะ อีหยังวะ เดี๋ยวไม่ วันนี้เราจะมาเล่น นี่น่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่าใช่ไหม เอ๊ะ ใช่ไหม Tactical Hologram มันคืออันนี้เหรอ เอ๊ะ Is this correct?
速やかに片付けましょう。
โอ้ เดี๋ยวมันใช่หรือเปล่า มันไม่น่าใช่นะ ไอ้โฮโลแกรมนี่มันอยู่ไหนนะ แป๊บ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  มันอยู่ตรงนี้ โอ้ งั้นก็ไปสิครับ let's go มีอะไรให้เราเล่นมั่ง Challenge fail เออ fail ดี อ๋อ ไอพวกอันที่เรายังไม่ได้ตีใช่ไหม อย่าจะ try อยู่นะ
リズムに乗って。これがモンテリの挨拶です。まだまだいけますわ。大損傷。これがモンテリの挨拶です。
เก็บเร็วๆ อย่างรวดเร็วไม่มีอะไรมาก
逃げられるとでも？勝利の女神は微笑んだ。やっせいはアルテの
แอบโป้งเรียบร้อย
完成ですわ。
โอ้โห 57,777 nice ปัญหาเวลมันต่ำ ขอบคุณสำหรับ 20 เพชรครับ อะไรอะ The World สักอย่างนึง
私、
เปิด physical ใหม่ปะ
リズムに乗ってりますか？
นี่อะไรเวล โอเวล 65แล้ว
終わりにせ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าใบเดซิเน
兵器、
อย่าใบเดซิเนอย่าใบเดซิเนโอ้ร้อนร้อนเมื่อกี้ร้อนมาก
入力、修正を授け。面白いコンチェルトね。少しは近づけたかし
อุ้ย ไม่นะ ฮัลโหล
大損傷、妨害は許されない。
ฮัลโหลไปซะแล้ว อุ้ย อุ้ย
まだまだいけますわ。
อุ้ยตีทีหนึ่งนี้
心配ない。
ทุกคนตายกันหมด จบแล้ว สู้เขา สู้เขา
世界はこの手に。
モンテリの名にかけて。
เริ่มใหม่ได้ไหมเนี่ย เริ่มใหม่ดีกว่า ไม่น่าคุ้ม ชุบตัวให้เราไม่ได้ด้วย น่าจะชุบตัวให้ใช่ไหม
この手
ไปขออนุ
伴奏お願いできる？
ญาต replay นะครับ
終わりにする。
อุ้ยมาถึงก็ครึ่งหลอดไปทั้งคู่เลย
大損傷。
แหมสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย
アド・アストラ。リズムに乗って、これが終身決し。
ไปอย่าไปเลยสิเดไปอีกแล้ว
ゲート、
อะ
浄化。
รู้สึกว่าควรจะเริ่มใหม่นะ
赤が黒に染まっていく。
ไม่ต้องกดเริ่มใหม่ให้เสียเวลาซะด้วยสิ มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย เวล65ใช่ไหม ต่อไปสแปมธรรมดาไม่ได้แล้ว
この程度終わりにする。
มาถึงยังไม่ทันทำฟลิกอะไร ไอ
星の歌よ。
หยอด ย้อยที่มันลงมานี่ก็ครึ่งหลอดแล้วอะอะไรพี่อะ
面白いコンチェこれがモンテリの挨拶です。合奏、準備、
พี่ อุ๊ย
予備拍の合図よ。
น่ากลัวมากอะ อุ๊ย เอ้ยเอ้ย อุ้ย
まだこれはどう？
อุ้ย อุ้ย
痛くも痒くもないわ。
อุ้ยพี่ใจเย็นๆนะพี่ใจเย็นๆโอ้ย โอ้ยจังหวะพี่อ่ะโอ้โหพี่จะพ่นไฟอีกเหรอ
これ、終身終わりにする。
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ขอ ulti แป๊บหนึ่งนะขออนุญาต
神聖を授ける。
refill tank ครับ
伴奏お願いできる。勝利の女神が微笑んだ。
รู้สึกว่ามันอันตรายมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวอยู่ดาวอยู่ ดาวอยู่ ดาว 0% โอ้ let's go อู้อู้
モンテリの
โอ้ง
名にかけて。
อืมโอ้ยครึ่งหลอดเองตายแล้วตายแล้วพะโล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 โอ้โอ้
私が誰かはリズムに乗って。入
โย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  กระดิ่ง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 
あなたの意志を示します。
อ้าชอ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 โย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  ขออนุญาต
星の歌よ。
เติมน้ำมันแป๊บนะครับเต็มถังนะครับ รอแป๊บหนึ่งกำลังเติมเต็มถังอยู่สู้นะครับ
合奏、準備。これがモンテリの挨拶です。
อ้าย ฮัลโหลฮัลโหลระเบิด
私が誰かわかりますか？
เฮ้ยพะโลยังไม่ตาย ไม่พะโลไม่เหลือแล้วพะโลกลายเป็นพะโลจริงๆแล้ว แป๊บหนึ่งเหลือนิดเดียวลาก่อนทุกคนปุ้ง
世界はこの手に。
โอ้ย
この程度。
โอ้ย อะไรมันจะแรงขนาดนี้ เอ้ complete แล้ว ขอไม่ continue แล้วกัน continue น่าจะยับอะ แค่นี้ก็ยับแล้วนะ ยังยับได้อีกเหรอ เอาเถอะ นั่นแหละครับ เอาเป็นว่า quest รายวันเรามันก็มีอะไรให้น่าสนใจบ้าง โอ้ แล้วก็ไอ้นี่หมดแล้วนี่หว่า เดี๋ยว มันต้องมีอะไรอีกนะ เดี๋ยว เราต้องรีบไปเช็ค store ที่แบบว่ามันอะไรมันซื้อได้ ไอ้เนี่ยเหลือ10 ชั่วโมงใช่ไหม ไอ้นี่หมดแล้ว ไอ้นี่ไม่จำเป็น ไอ้นี่ก็หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้ตรงนี้ นี่มันคน ไอ้บ้าเอ้ย skin ลาก่อน
私に仕事の依頼？
ซื้อไม่ได้ตอนเนี้ย จนเกิน ไป เฮ้ย แต่ไอ้นี่มันจะ reset แล้วป่ะ อุ้ย10 ชั่วโมง โอ้ ในที่สุด จบ patch พอดีอ่ะ ก็คือ reset โอ้ ในที่สุด ไอ้นี่มันจะกลับมาแล้ว ในที่สุด เราก็จะพอมี roll ตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ถ้าเราเกลือก็จะได้เพิ่มอีกนิดนึง ถ้า Conway ตรงนี้มามันออกเลยก็ very good แต่ถ้ามันไม่ออกแล้วต้องอันใหม่เนี่ย หนักอยู่นะ ถ้าเปิด2ตัวด้วยเนี่ย ยิ่ง patch หน้าตัว rerun ก็คือแบบว่าแต่ละตัวหนักใจมากๆ
ついてこられますか？
เอาเถอะ นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้ก็คือ มีอะไรที่เราพอทำได้บ้างเอ่ย คือพอดแคสต์เต็มแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่ดี ไอ้ weekly นี่ก็ช่างมันเพราะพอดแคสต์เต็มแล้ว activity point ฮะ อ๋อ เราทำไปแล้วเหรอ อ๋อ ใช่ เพราะว่าเมื่อวานกับวันนี้มันคือวันเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็น่าจะเคลียร์แล้ว โอ้ ดีจริงๆเลย เป็นการ live stream ที่ดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็แหมจากการ live stream อันแสนยาวนานก็น่าจะมีเท่านี้ เดี๋ยว มีเท่านี้จริงๆเหรอ คือมันท้าย patch แล้ว เราก็ไม่อยาก คือในเรื่องเราเล่นไม่ได้ เพราะว่าเราขออนุญาตพัก เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเล่นในเรื่อง patch 3.0 แล้ว จะได้ไม่ต้องมานั่งแปลอะไรมากมายแก่กองแล้ว คราวนี้เราก็จะสามารถเข้าใจภาษาลิง เอ้ย ภาษาคนได้แล้ว คือทุกวันนี้เราแบบเหมือนแปลออกมาเป็นลิงอ่ะ <laughs> อุกาอุกาออกมาแบบ อันนี้อะไรนะ เดี๋ยวนะ แบบ loading อยู่ <laughs> อะไรอย่างนี้ คือเข้าใจอยู่คนเดียวอ่ะ บางคำก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำก็นั่นแหละครับ ก็ในเมื่อมันมีภาษาไทยแล้วก็ เราก็จะเปลี่ยนจากการเสพเนื้อเรื่องจากเสพเนื้อเรื่องแบบลิงก็กลายเป็นเสพเนื้อเรื่องที่ดู advance ขึ้นมา เอาไหนอย่างนั้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ก็เข้าใจแก่นของเนื้อเรื่องหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้แต่ท่านเจ้าเมืองก็น่ารักดี ใช่ใช่ใช่แล้วมาพูดอะไรต่อหน้า เบื่อ โอเคครับ ไว้เจอกัน live stream หน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายทุกคน เป็นไงเสียงเราวันนี้กับเสียงเราในช่วงเมื่อตอนตี 3ที่ผ่านมา ต่างกันหรือเปล่า น่าจะต่างกันอยู่นะ นั่นแหละ เอาไว้เจอกันครับ live stream หน้าก็จะเป็นวันที่24 ใช่24ก็ยังคง patch นี้อยู่เนาะ ก็จะไปจนถึงวันที่25แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นภาษาไทยแล้ว very good โต เอาเป็นว่า ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดี <laughs> ไม่มี for damage นั่นเป็นเรื่องที่ดี นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต จบ live stream เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำระบบตัวกาชาให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นยังไงก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำการให้ gift ที่ยอดเยี่ยม นะ เป็น โอเค สักครู่นะทุกคน กำลัง issue อยู่ ปึ๊บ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  โอเค ได้แล้ว ก็สำหรับโค้ดวันนี้ก็จะเป็นตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยเย้ ซึ่งโค้ดนี้ก็สามารถเอาไปใส่ได้ในหน้าเว็บ หรือ จะใช้ลิงก์ที่เราส่งให้ในแชทตอนนี้ก็ได้นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวส่งให้ก่อน โอเค อ่ะ เอาไปตามนี้ ก็ใส่โค้ดได้ หรือไม่ก็พิมพ์เอาเอง กดลิงก์หรือพิมพ์เอาเองก็ได้ตามนั้นนะครับไว้เจอกัน live stream หน้าอย่าลืมกดปุ่ม redeem ด้วยนะ ก็ประมาณนั้นไว้เจอกัน live stream หน้าถือว่ามาวันนี้เรามา แบบรวดเร็วทันใจนะก็ ทันใจจริงๆก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะไว้เจอกันแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงน่าจะมีกาชาให้เปิดกันแล้วเย้หรือเปล่านะเดี๋ยว ทันแหละ เป็นว่าเดี๋ยวเราไปปั่นกาชาต่อกันโอเคบ๊ายบาย